ดูดวงชาวราศีเมถุน ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะทำบุญอะไรสามข้อ นะครับผมเรื่องราวการถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเหมือนกับการเบิกบุญมาใช้จนหมดนะครับ สำหรับใครบางคนไม่กล้าที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะเขากลัวไม่ได้ใช้เงิน นะครับผมบางคนเขาเรียกถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บข้ามถนนเรียบร้อยเลย นะครับออกข่าวหน้าหนึ่งไม่ได้ใช้เงิน นะผมเหมือนกับการเบิกบุญมานะข้าพเจ้าขอเบิกบุญมาขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง นะผมและถูกขึ้นมาจริงๆเป็นเรื่องเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องรีบทำบุญนะเพราะว่าบุญมันหมดไง นะผมเพราะฉะนั้นคุณจะทำบุญอะไรสามข้อคอมเมนต์บอกกันครับคอมเมนต์มานะครับผมสำคัญมากบอกกล่าวเล่าสิบกันช่วยเหลือกันและกันเราเตรียมตัวไว้ก่อนที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเราผมถ้าถูกขึ้นมาจะได้เตรียมตัวทำบุญอะไรกันบ้างแน่นอนครับต้องทำอะไรกันบ้างหนึ่ง นะครับสังฆทานบุญใหญ่ตามที่หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ไว้ นะครับผมสังฆทานบุญใหญ่นะครับได้ลาภมากได้บุญมาก เรา นะครับสังฆทาน วิหารทานนะครับสร้างวัดวาอารามอ่ะเริ่มทำ ทำทำแบบสบายใจทำแบบเอาเอาแบบที่สร้างจริง นะครับวิหารทาน เรา ธรรมทานนะครับทำทำบุญเกี่ยวกับธรรมทานก็คือนะผมบอกกล่าวเล่าสิบกันบอกเรื่องบุญ นะบอกเรื่องราวต่างๆหรือว่าแจกหนังสือธรรมะอย่างนั้นก็เรียกธรรมทานเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วท่านล่ะ จะทำอะไรสามข้อนะครับคอมเมนต์บอกกัน ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาโอ้โห พึ่งรางวัลที่หนึ่งไปหนึ่งงวดนะครับผมสงสัยจะมีงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้าเก้างวดติดเพราะว่าดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้าง ทางด้านเรื่องโชคลาภแปลว่าคนคนนี้ทำลาภมามากทำบุญมามากแจกทานมามากนะครับชอบเป็นคนให้คนอื่น นะครับผมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งท่านต้องรีบทำบุญอะไรสามข้อคอมเมนต์บอกกันปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันต้องมาแน่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนโน้นคนนี้นะผมช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยนะผมแล้วเงินท่านจะเหลือเท่าไหร่นะเงินของใครใครก็รัก นะผมของของใครเป็นของคนนั้นนะผมนะต้องต่างคนต่างถูกนะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมานะผมในโชคลาภอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถึงแม้ถึงแม้มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ไม่สบายใจ นะครับคุณจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายแน่นอนมาแน่ๆนะครับพ่อบอกว่าให้ช่วยคนนี้หน่อยแม่บอกให้ช่วยคนนี้หน่อยนะครับผมลูกบอกว่าผมก็ต้องติดโน่นติดนี่อ้าวทีนี้แหละนะครับจากหกล้านเหลือเท่าไหร่ครับเหลือล้านเดียวโอ้โหเศร้าเลยนะ นะผมน้ำตาร่วงถึงพื้นเลยนะโอ้โหหกล้านเหลือล้านเดียวเนี่ยนะผมหกล้านยังมันต้องใช้สักห้าแสนก็พอนะไว้แจกแต่มันไม่ได้ค่าเงินมันเล็กอะนะค่าเงินมันเล็กอะนะผมซื้ออะไรสองทีก็หมดแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็มต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวปฏิบัติดอยรีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินวางแบบแผนทำบุญให้ดีทำบุญหนักๆให้มันรวยรวยรวยอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์สูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการทำงานสูงคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานมากเป็นช่วงที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโครงการที่ท้าทายความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานนอของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะ และความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนสายอาชีพเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด โดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนหรือซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์ และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวเมถุนที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการเพิ่มยอดขายและขยายธุรกิจได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจอาจมีความขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยากลำบากควรใช้ความอดทนและทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของคุณอาจมีโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆหรือขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ควรใช้เวลานี้ในการวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่งเพื่อวางแผนการเติบโตของธุรกิจในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้การสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักมีความชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่ายอาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกพร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกและความต้องการที่ตรงกัน ดาวพุธที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสื่อสาร และการทำความเข้าใจกับคนรอบข้างอใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่คุณสนใจเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองอ การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวเมถุนในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจและการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ